ก็ไปอยู่ของเขาขอเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนที่อยากจะทำธุรกิจนี้ต้องลงทุนเท่าไหร่บ้าง
ลงทุนเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเออแต่ว่าพี่ปุ้ยแนะนำถ้าเป็น kiosk แบบแบบนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะก็เป็น kiosk ระดับ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยได้อะไรบ้างได้ตู้ kiosk ซึ่งเราไม่ได้ซื้อสำเร็จนะคะทางบริษัทเนี่ยดีไซน์ออกแบบเองนะคะได้อุปกรณ์การขายครบชุดแล้วก็เตาทอดหนึ่งเตานะคะรวมทั้งตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษคือได้นักเก็ตไก่อยู่สิบกิโลด้วย
สิบกิโล
สิบกิโลเลยไม่มีเงินกินเปล่าค่ะทุกอย่างเป็นค่าของหมดเลย
ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าขายเนี่ยคือกำไรคะต่อเดือนจะได้เท่าไหร่บ้าง
นะคะ มาดูกันทีนี้จะบอกว่าการขายเนี่ยมันมีอยู่สองแบบก็คือชุดเล็กกับชุดใหญ่ชุดเล็กนี่อยู่ที่สามสิบบาทชุดใหญ่อยู่ที่หกสิบบาทตีซะว่าถ้าเราขายชุดสามสิบบาทนะหนึ่งวันขายได้ร้อยชุดเราก็ได้เงิน สามพัน บาทห้าวันขายหน้าโรงเรียนเนาะก็ได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสี่อาทิตย์ก็ได้เงิน หกหมื่น บาทตัดค่าของตัดค่าเด็กตัดค่าเช่าไปครึ่งต่อครึ่งก็แล้วกันจริงๆแล้วมันไม่ถึงขนาดนั้นนะค่าของก็คืออะไรบ้างค่าน้ำมันทอดค่าซอสค่าเด็กกับค่าจ้างเด็กอาจจะ สี่พัน หกพัน ค่าเช่าก็ สี่พัน หกพัน ตัดครึ่งต่อครึ่งเราก็ยังเหลือเงินอีก สามหมื่น บาท ถ้าถ้าซื้อสอง kiosk คุณคุณเร็วนี่พูดถึงราคา kiosk ที่ สามหมื่นเจ็ดพันนะเร็วมากค่ะ
อ๋อ
ต้องชิมค่ะต้องชิมโอ้มาชิมกันค่ะกันอ่ะ นี่สำหรับ
มารู้จัก
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะให้ใช้น้ำมันเออให้ใช้น้ำจิ้มได้สามอย่างก็คือน้ำจิ้มสำหรับเอ่อมะเขือเทศนะคะและน้ำจิ้มไก่แล้วก็น้ำจิ้มมายองเนสแต่ว่าจริงๆแล้วเจ้าของบริษัทเขาบอกว่านี่คือระดับส่งนอกใช่ไหมเจ้าของบริษัทว่าน้ำจิ้มมายองเนสอร่อย เพราะฉะนั้นน้องเราคือต้องชิมค่ะ ไม่อมน้ำมัน กรอบไหมอร่อยค่ะเดี๋ยวก่อนให้หมด เรายังขายเป็น freeze ด้วยนะขายเป็นกิโลด้วย ขายเป็นแช่แข็งด้วยแล้วความพิเศษของเราก็คือว่าเอ่อน้ำแข็งกรอบเลยค่ะก็สามารถลงเตาทอดได้นำไปทอดที่บ้านก็ง่ายๆเลยนะคะก็รอน้ำมันเดือดนำเข้าเตาเนี่ยประมาณห้านาทียกขึ้นเลยก็จะเป็นแบบเป็นลักษณะนี้ค่ะ ซึ่งใครที่สนใจก็สามารถนำไปขายได้แนะนำว่าขายหน้าโรงเรียนก็จะดี เอาเรื่องอะไร ค่ะ อะไร ค่ะ ไม่เขาไม่ไม่พูดแต่เขาก็จะ การแบบว่าลายเพราะว่าที่ภาษาเรียน